สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการ เล่าหลอน ทำไปฟังไปไม่ตกงาน หากใครทำงานเหงาๆอยู่คนเดียว ให้เราอยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ ทันทีที่พุ่มไม้นั้นถูกแหวกออกไปด้วยมือของสาย สีดำที่ว่านั้นมันก็ขยับตัวแล้วโผล่หัวออกมามองสาย สายก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือหมาดำ สายตาของมันมองสายด้วยความละห้อย คล้ายกับเป็นมิตรกัน มันมองหน้าสาย ส่งสายตาให้สาย เหมือนกับว่ากำลังจะขอความช่วยเหลือ เจ้าหมา ทำไมเจ้าถึงมานอนตรงนี้ล่ะ ออกมา ออกมาสิ หมาดำตัวนี้มันก็ค่อยๆเพเยอตัวขึ้นมา สายจึงเห็นว่ามันมีบาดแผล สายลูบหัวมันด้วยความเอ็นดู ไม่เป็นไรนะ ฉันจะช่วยแกเอง เจ้าหมา ถึงแม้ว่าสายจะท้องแก่ แต่ด้วยความที่สายนั้นมีความเมตตา สายจึงพยายามอุ้มเจ้าหมาดำตัวนี้เข้ามาที่ใต้ถุนบ้าน และมันก็ยอมให้สายอุ้มแต่โดยดี โดยที่ไม่เห่าหรือขู่ใดๆเลย สายอุ้มหมาดำตัวนี้มาด้วยความทุลักทุเล เพราะตัวของหมาดำก็ไม่ได้เล็กเลย สายวางหมาดำลงที่โต๊ะใต้ถุนบ้าน แล้วสายก็ไปหาน้ำมาล้างบาดแผลให้กับหมาดำตัวนี้อย่างดี ไม่นานแม่ของหนุ่มที่ไปตลาดก็เดินกลับเข้าบ้าน เมื่อแม่ของหนุ่มเห็นหมาดำก็แปลกใจ เพราะไม่คุ้นหน้าเจ้าหมาดำตัวนี้เลย และเจ้าหมาดำตัวนี้ก็แสดงท่าทางดุร้ายขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าตัวของมันจะได้รับบาดเจ็บแทบจะลุกไม่ไหวแล้วก็ตาม จนสายต้องปลอบมัน หยุดเถอะนะเจ้าหมา เขาคือแม่ของฉัน เจ้าอย่าได้หวาดกลัวไปเลย เสียงของสายมีความอ่อนโยนกับหมาดำตัวนี้มาก แต่ก็เหมือนซ่อนอำนาจไว้ด้วย เมื่อเธอบอกหมาดำ มันก็เลิกที่จะขู่หรือแสดงท่าทางดุร้ายใดๆออกมา จนทำให้แม่ของหนุ่มก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปอีก แล้วสายก็แจ้งความจำนงต่อแม่ของหนุ่ม ฉันเจอมันที่ข้างบ้านจ้ะแม่ มันนอนอยู่ในพุ่มไม้ ฉันเห็นว่ามันได้รับบาดเจ็บ ฉันเลยสงสารมันน่ะ สายพูดไปก็เริ่มเห็นสีหน้าของแม่หนุ่มไม่ค่อยดี สายจึงเอ่ยถาม แต่คำตอบที่ได้กลับมายิ่งทำให้สายนั้นถึงกับหงุดหงิด
แม่ว่าแม่ได้กลิ่นแปลกๆนะ เหมือนเหม็นอะไรเน่าๆ สายไม่ได้กลิ่นหรือ ปกติคนท้องจะได้กลิ่นเร็วกว่าคนธรรมดาอีกนะ
สายก็ส่ายหน้า แม่ของหนุ่มจึงเดินสูดดมตามกลิ่นนั้น ปรากฏว่ากลิ่นเหม็นเน่า ออกมาจากเจ้าหมาดำตัวนี้
นางสายเอ้ย กลิ่นเหม็นเน่า มันมาจากเจ้าหมาดำตัวนี้ไง สายเอามันไปปล่อยทิ้งข้างนอกบ้านเลยนะ มีเชื้อโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้ สายก็คนท้องคนไส้ด้วย มันก็ตัวใหญ่เบ้อเร่อ ถ้าเกิดมันกัด หรือว่ามันเป็นหมาบ้าขึ้นมา มีแต่ตายกับตายเชียวนะ
สายได้ยินคำที่แม่ของหนุ่มไล่ตะเพิดหมาตัวนี้ ก็ยิ่งทำให้สายไม่พอใจ เพราะเธอเองตั้งใจว่าจะขอเลี้ยงมัน สายรู้สึกเป็นมิตรกับมันยังบอกไม่ถูกเลย สายทำหน้าตะบึงตะบอนใส่แม่ของหนุ่ม จนเกิดการโต้เถียงขึ้นมา โถแม่ จะไม่ใจร้ายไปหน่อยหรือ สัตว์มันกำลังเจ็บ ไม่คิดจะช่วยมันสักหน่อยหรอ มันก็เหมือนคนที่รักชีวิตของมัน เหมือนกันนะ
ข้าบอกเอ็งเนี่ย ก็เพราะข้าหวังดีกับเอ็งนะ หมาใครที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นบ้าหรือเปล่า ก็ไม่รู้
ทั้งสองคนนั้นเถียงกันอยู่พักใหญ่ จนหนุ่มที่กลับมาจากการทำงานก็เดินกลับเข้าบ้านมา หนุ่มทักทายทั้งสองคนทันที แต่เหตุการณ์ที่กำลังตึง หนุ่มก็เลยกลายเป็นกรรมการตัดสินขึ้นมาโดยปริยาย
ไอ้หนุ่ม เอ็งคุยกับนางสายมันสิ ว่ามันไม่ควรเลี้ยงหมาตัวนี้ มันอันตราย ข้าไม่คุยแล้ว ขึ้นบ้านดีกว่า ฮ่าเหนื่อยที่จะพูด
แล้วแม่ของหนุ่มก็เดินขึ้นบ้านไป เพราะไม่อยากที่จะทะเลาะกับสาย หนุ่มจึงได้ถามเรื่องราวก่อนหน้าที่เกิดขึ้นกับสาย และพอจะจับใจความได้ว่า สายต้องการที่จะช่วยเหลือหมาดำตัวนี้ แต่แม่ของเขาไม่ยอม และสายเองก็ไม่ยอมเช่นกัน สายจึงพูดขอร้องหนุ่ม หนุ่ม ให้สายได้ช่วยเหลือและเลี้ยงมันเถอะนะ สายสงสารมัน เอ็นดูมันน่ะ หนุ่มคิดดูสิ เราสองคนกำลังจะมีลูกนะ หนุ่มไม่สงสารมันหรอ มันก็มีชีวิต มีหัวใจ ถือซะว่าเลี้ยงมันเอาบุญนะ เราทำดี ผลบุญจะได้ส่งแก่ลูกของเราไง สายพูดกับหนุ่มไป หนุ่มก็มีสีหน้าไม่ดี จนสายเข้าใจว่าหนุ่มไม่เห็นด้วยกับตัวเธอ สายจึงตวาดหนุ่มอย่างดัง หนุ่ม ไม่เห็นใจคนท้องคนไส้บ้างหรือไง ความสุขของสายแค่นี้เอง ให้ไม่ได้หรอ
ใจเย็นๆก่อนนะสาย ใจเย็นๆ หนุ่มยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
สีหน้าของหนุ่มที่เปลี่ยนไป เพราะว่าตัวเขาเองนั้นได้กลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆเช่นกัน และหนุ่มก็คิดว่าน่าจะมาจากเจ้าหมาดำตัวนี้ แต่สายก็พูดดักคอหนุ่มไปเสียก่อน ฉันไม่ได้กลิ่นอะไรนะ ฉันจะเลี้ยงเจ้าหมาดำตัวนี้ หนุ่มไปบอกแม่ของหนุ่มด้วยนะ เมื่อสายพูดออกมาด้วยท่าทีที่ขึงขังกว่าทุกครั้ง และหนุ่มเองก็เห็นว่าแค่เลี้ยงหมาคงไม่เป็นอะไร และไม่อยากที่จะขัดใจคนท้องด้วย หนุ่มจึงต้องไปคุยกับแม่ ขอร้องให้สายได้เลี้ยงหมาดำตัวนี้
ข้าละเหนื่อยใจกับเมียเอ็งจริงๆ อยู่ดีไม่ว่าดี ฮ่า
เอาน่าแม่ คิดซะว่าเห็นแก่คนท้องก็แล้วกันนะ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยกับสายเรื่องการเลี้ยงหมาดำตัวนี้เลย แต่สายเองก็ไม่สนใจอะไรกับใคร เธอพาเจ้าหมาดำตัวนี้ไปอาบน้ำและทำความสะอาดแผลดูแลอย่างดี สายยังตั้งชื่อให้กับหมาดำตัวนี้ด้วย เจ้ามีสีดำ ฉันจะเรียกว่าดำนะ เจ้าดำ อีกไม่นาน เจ้าก็จะมีน้องแล้วนะสายพูดไป ผางลูบท้องไปด้วย แววตาของสายแลดูมีความสุข เมื่อมีเจ้าดำมาอยู่ ทางด้านหมู่บ้านของโชค ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน หลังจากที่ไล่ล่าหมาดำ จนมันวิ่งหนีมาอยู่ที่บ้านของสาย ข่าวเรื่องหมู เป็ด ไก่ แมว ที่เคยถูกหมาดำกัดกินก็ไม่มีเลย
กูว่าหมาดำตัวนั้นที่ถูกยิง มันคงไปตายที่ไหนสักแห่งแล้วล่ะวะ
หลังจากคืนนั้นพวกเราก็ไม่ได้เห็นมันอีกเลยนะ
ผ่านไปได้สองอาทิตย์ ที่สายเลี้ยงดูเจ้าดำอย่างดี โดยที่แม่ของหนุ่มก็ไม่ได้ว่าอะไร และเจ้าดำก็แลดูเป็นมิตรกับทุกคน โดยเฉพาะสาย แต่สายเองในช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะคลอดแล้ว แต่เธอกลับมีอาการแพ้ท้องกลับมาอีก ทั้งอาเจียนและเลือกกินอาหารมากขึ้น ต่างไปจากเดิม หนุ่มเองก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติเช่นอย่างวันนี้ ในขณะที่สายนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่
เป็นอะไรหรือสาย กับข้าวที่แม่ทำไม่ค่อยอร่อยหรือ
ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ สายอยากกินอะไรก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกเลยจ้ะ
เออ ก็แปลกดีนะ อีกไม่นานก็จะคลอดละ กลับมาแพ้ท้องอีก ว่าแต่อยากกินอะไรก็บอกนะ จะได้ทำให้ หลานข้าจะได้อิ่มอิ่ม
สายก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม แต่ความรู้สึกของเธอก็ยังงงอยู่ว่าตัวของเธอนั้นเป็นอะไร ทำไมช่วงนี้เธอถึงรู้สึกแปลกไปกับตัวของเธอเอง คืนนี้หลังจากที่แม่ของหนุ่มเข้านอนแล้ว ส่วนสายนั้นนอนคนเดียว เพราะคืนนี้หนุ่มต้องไปเข้าเวรอีกตามเคย แต่สายนอนไม่ค่อยหลับ เธอก็นอนพลิกไปพลิกมาอยู่พักใหญ่ อยู่ๆ สายก็มีอาการรู้สึกร้อนวูบวาบ สายจึงลุกออกมาจากห้องนอน แล้วเดินลงไปที่ใต้ถุนบ้าน สายเดินลงมาโดยที่ไม่ได้จุดตะเกียง เพราะคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ทำให้สายมองเห็นได้ สายลงมาเล่นกับเจ้าดำที่นอนอยู่ที่โต๊ะ เออ อากาศข้างนอกห้องนอน เย็นดีกว่าในบ้านอีก เจ้าดำ แกนี่ก็แปลกนะ ฉันไม่เคยเห็นแกเห่าแกหอนเลย สายลูบหัวของเจ้าดำ ส่วนเจ้าดำก็มองหน้าสาย ต่างฝ่ายต่างมองกัน แต่คืนนี้สายตาที่ทั้งคู่จ้องมองกัน ไม่เหมือนกับทุกวัน สายนั่งลูบหัวเจ้าดำอยู่อย่างนั้น จนเธอได้ยินเสียงกบร้อง สายจึงลุกขึ้น แล้วเดินตามเสียงนั้นไป โดยที่เจ้าดำนอนลงกับพื้นโต๊ะอยู่อย่างเดิม สายเดินย่องตามเสียงนั้น จนเจอกับเจ้ากบตัวโต เจ้ากบตัวนั้นมันนอนนิ่งเชียว แววตาของกบมันแลดูกลัวสายอยู่ มันร้องเสียงดังด้วย สายค่อยๆโน้มตัวลงไปต่ำ แล้วใช้มือตวัดเข้าไปจับกบด้วยความไว ทำให้มันไม่สามารถกระโดดหนีได้ทัน สายจับกบขึ้นมามอง แล้วเธอก็อมยิ้ม แววตาของเธอเปล่งประกาย พร้อมกับแลบลิ้นเลียปาก ฉันอยากกินต้มยำกบจัง ไปเป็นอาหารให้ฉันนะ แล้วสายก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งขึ้นมาหักคอเจ้ากบตัวนี้จนตาย แล้วเธอก็ถือกบตัวนี้เดินหันหลังกลับขึ้นบ้านไป แต่เมื่อสายเดินผ่านเจ้าดำ เธอก็ไม่ลืมที่จะหันมาส่งสายตาให้มันอย่างอารมณ์ดี แล้วเธอก็เดินกลับขึ้นบ้าน เช้าวันนี้ สายลุกขึ้นมาแต่เช้าตรู่ด้วยอารมณ์สุขใจ สายไม่ได้ช่วยแม่ของหนุ่มเหมือนเมื่อก่อน พอหนุ่มกลับบ้าน ทุกคนก็นั่งล้อมวงกินข้าวตามปกติ
วันนี้สายดูหน้าตาอิ่มเอมดีนะ แต่ว่ากินน้อยจังเลย
ฉันไม่ค่อยหิวน่ะ แล้วหนุ่มก็หันไปคุยกับแม่ บอกเรื่องที่โรงพักว่ามีชาวบ้านมาแจ้งเรื่อง มีสัตว์อะไรก็ไม่รู้ มากัดกินสัตว์ในหมู่บ้านใกล้ๆเรา และหนุ่มยังหันมาเตือนสายอีกด้วย
สาย ดูแลเจ้าดำให้ดีล่ะ ถ้าเกิดถูกสัตว์ร้ายกัดตายขึ้นมา เดี๋ยวสายจะเสียใจเอานะ หนุ่มคิดว่ามันน่าจะเป็นเสือแน่ๆเลย เพราะในหมู่บ้านของพวกเราก็ติดกับป่าพอดี
ถ้าอย่างนั้นตอนกลางคืน เดี๋ยวสายจะเอาเจ้าดำมาเลี้ยงบนบ้านนะ คืนนี้สายได้จัดแจงพาเจ้าดำไปนอนข้างบนบ้านตามคำบอกของหนุ่ม โดยที่คืนนี้หนุ่มก็ได้ไปเข้าเวรอีกเช่นเคย แต่พอตกดึก สายก็ตื่นขึ้นมา แต่ไม่เจอเจ้าดำอีก สายจึงถือตะเกียงลุกออกจากมุ้งในห้องนอน เดินลงมาตามหาเจ้าดำ สายเดินดูรอบๆบริเวณบ้าน ก็ยังไม่เจอเจ้าดำ คืนนี้ที่โรงพักของหนุ่มก็เกิดเรื่องวุ่นวายเข้า หนุ่มได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านจับสัตว์ที่เข้ามาในหมู่บ้านใกล้เคียงกับหมู่บ้านของเขา นั่นก็คือหมู่บ้านของพี่เชิดและลุงชัย ตอนนี้หนุ่มมาอยู่ที่บ้านของพี่เชิดแล้ว เพราะว่าหลายคืนที่ผ่านมาเป็นเวลาติดต่อกัน ไก่ในเล้าของพี่เชิดถูกกัดกินไปหลายตัว และยังมีชาวบ้านหลังอื่นๆที่เดือดร้อนอีก แต่ที่คืนนี้เลือกมาที่บ้านของพี่เชิด เพราะคิดว่ายังไงซะ คืนนี้สัตว์ร้ายที่ว่าน่าจะมากินไก่ที่บ้านของพี่เชิดอีกแน่นอน พี่เชิดกับลุงชัย หนุ่มซุ่มดูอยู่ที่บริเวณใกล้กับเล้าไก่ โดยที่พี่เชิดกับลุงชัยมีไฟฉายกันคนละกระบอก และอาวุธเป็นไม้ ส่วนหนุ่มมีปืนเป็นอาวุธ ไม่นานไก่ในเล้าก็กระพือปีกบินให้ว่อน ทุกคนรู้แล้วว่าน่าจะมีสัตว์เข้ามาในเล้าไก่ พี่เชิดจึงส่องไฟฉายและบอกหนุ่มให้เอาปืนพร้อมยิงเลย
เฮ้ยหนุ่ม ข้าว่ามันต้องเป็นเสือแน่ๆ เฮ้ย ตัวอะไรดำๆวะน่ะ หรือว่าจะเป็นเสือดำ ไหน มันอยู่ไหน ผมไม่เห็นเลย
ถึงแม้ว่าหนุ่มจะพยายามมองแต่ก็เห็นไม่ชัด พี่เชิดจึงเดินส่องไฟฉายนำหนุ่มเข้าไปใกล้ๆเล้าก่อน เพื่อไปดูให้แน่ชัด พี่เชิดเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็ยังไม่เห็นส่วนหัว เห็นแต่ลำตัวว่ามีสีดำๆ แต่สัตว์ร้ายตัวนี้รูปร่างไม่ใหญ่มาก พี่เชิดจึงเดินเข้าไปในเล้าไก่ หวังว่าจะเข้าไปตีมันด้วยมือของพี่เชิดเอง พอพี่เชิดเดินเข้าไป แสงของไฟฉายก็สาดเข้าไปที่ลำตัวของมัน มันก็หันหัวมาทางพี่เชิด ทำให้หัวของมันชนกระบอกไฟฉายหล่นออกจากมือพี่เชิด พอไฟฉายหล่นลง ไฟก็ดับ ทำให้ในเล้าไก่มืดลงไปอีก หนุ่มที่อยู่ใกล้ก็รีบเข้าไปจะช่วยพี่เชิด แต่หนุ่มก็ไม่รู้ว่าจะยิงตรงจุดไหน เพราะมันมืดไปหมด เสียงไก่ในเล้าก็ร้องเสียงอื้ออึง สัตว์ที่ว่านั้นก็หันหน้ามาทางหนุ่ม แต่หนุ่มได้เห็นแต่เพียงแววตาของมัน แววตาของมันแดงกล่ำแวบเข้ามาให้หนุ่มเห็น แล้วมันก็กระโจนเข้าข่วนพี่เชิด พี่เชิดจึงร้องด้วยความกลัว
พ่อ พ่อ ช่วยฉันด้วย ช่วยผมด้วยครับ
แล้วมันก็วิ่งออกจากเล้าหนีไป ในขณะที่พี่เชิดร้อง หนุ่มก็วิ่งออกจากเล้าไก่ตามสัตว์ร้ายนั้น ถึงแม้จะเป็นเวลามืด แต่หนุ่มก็ไม่กลัว เพราะว่าตัวเขานั้นมีปืน พร้อมที่จะยิงทุกเมื่อ หนุ่มพยายามวิ่งตามให้ทัน หนุ่มยิ่งวิ่งก็เหมือนยิ่งห่าง หนุ่มเริ่มที่จะวิ่งตามไม่ไหว เขาจึงหยุดยืนหอบแฮกๆเลย
นั่นมันตัวอะไรวะ ดำมืดสนิทเลย จะยิงก็ไม่ได้ เกิดมีใครเดินหลงเข้ามาจะโดนลูกหลงเอา ตัวใหญ่อย่างกับสัตว์ป่า แต่เอ๊ะ นั่นมันทางกลับบ้านเรานี่หวะ
หนุ่มบ่นบ่นเสร็จก็เดินย้อนกลับไปที่บ้านของพี่เชิด ส่วนสาย เธอเดินรอบบริเวณบ้าน เธอก็ยังไม่เจอเจ้าดำ แต่เธอก็ยังพยายามเอาตะเกียงส่องมองหา จนเธอก็ต้องไปสะดุดกับนกกวักที่กำลังเดินอยู่ใกล้บริเวณใต้ต้นไม้ใกล้บ้าน สายก็เริ่มมีอาการ เธอเอามือลูบท้อง ลิ้นที่ยาวแลบออกมาเลียปาก แล้วเธอก็ทิ้งตะเกียงดวงที่ถือมา สายเดินผ่านแสงไป พร้อมกับเสียงร้องของนกกวัก ทางด้านหนุ่มที่เดินกลับมาถึงที่บ้านพี่เชิด หนุ่มก็ได้มีการพูดคุยกับพี่เชิดและตาชัยว่าต้องให้ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนี้ช่วยประกาศว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะจับสัตว์ร้ายได้ ต้องระมัดระวังตัวกันให้มากด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้ามืด จวนจะสว่างแล้ว หนุ่มจึงขอตัวจากพี่เชิดและตาชัยกลับบ้านก่อน พอหนุ่มมาถึงบ้าน เขาก็รีบเข้าไปหาสายที่ห้องนอน เพราะคิดว่าสายคงน่าจะยังไม่ตื่นดี แต่หนุ่มก็ต้องแปลกใจ เมื่อหนุ่มเห็นว่าที่คอเสื้อของสายนั้นมีขนไก่ติดอยู่ที่คอเสื้อ และขนไก่ก็มีเลือดติดอยู่ ส่วนเจ้าดำที่นอนอยู่มุมห้อง เมื่อมันเห็นหนุ่ม เปิดประตูเดินเข้ามา มันก็ลุกและวิ่งสวนออกไปจากห้องนอน แต่จุดที่เจ้าดำนอนนั้นก็ยิ่งทำให้หนุ่มนั้นยิ่งแปลกใจขึ้นไปอีก เพราะว่าตรงนั้นมันมีเศษตีนกบกับขนนกสีขาว ถึงแม้หนุ่มจะแปลกใจ แต่ก็คิดว่าเจ้าดำคงจะคาบเศษซากต่างๆขึ้นมา หนุ่มยังไม่อยากที่จะปลุกสาย เขาจึงไปเอาไม้กวาดมากวาดเศษขนและซากกบไปทิ้ง พอตอนสายๆ หนุ่มก็มานั่งคุยกับแม่และสายว่า สองถึงสาม วันนี้เขาจะต้องไปเข้าเวรที่โรงพัก อาจจะไม่ได้กลับบ้านเลย รวมทั้งยังต้องติดตามจับสัตว์ร้ายให้ได้ด้วย แม่ของหนุ่มก็บอกกับหนุ่มว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะสายก็อยู่กับแม่ของเขาเอง ส่วนสายก็บอกกับหนุ่มว่าไม่ต้องเป็นห่วงเช่นกัน หนุ่มไม่ต้องเป็นห่วงแม่กับสายนะ พอค่ำหน่อย บ้านเราก็ปิดไฟ ปิดบ้านเข้านอนกันแล้ว อีกอย่างสายก็นอนกับเจ้าดำ ถ้ามีอะไรขึ้น เจ้าดำเนี่ยที่จะส่งเสียงเรียกแม่เองจ้ะ หนุ่มได้ยินทุกคนพูดอย่างนั้น ก็รู้สึกบดห่วง ในคืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง แต่เมฆบนท้องฟ้ากลับแปรปรวนเคลื่อนลอยตัวอย่างเร็ว สายกับเจ้าดำก็เข้านอนตามปกติ แต่พอถึงเวลาประมาณห้าทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่ทุกคนน่าจะหลับกันไปหมดแล้ว สายกับเจ้าดำก็เกิดสะดุ้งตื่นขึ้นมาทั้งคู่ สายมองเจ้าดำ เจ้าดำก็มองสาย ทั้งสองหันหน้ามามองกัน ต่างก็มองประสานดวงตาที่แดงก่ำ ตอนนี้สายเริ่มรู้สึกสับสนและปั่นป่วนร้อนรุ่มในตัวอย่างบอกไม่ถูก ส่วนเจ้าดำก็เกิดอาการผิดแปลกไปจากเดิม มันโก่งตัวพองขนประจันหน้ากับสาย มันทำท่าทางคล้ายจะกระโจนเข้าหาสายและแยกเขี้ยว แต่ไม่มีเสียงขู่ ถึงตอนนี้สายเองก็เหมือนจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ แต่เธอก็ยังพอมีสติอยู่บ้าง หยุดนะ เจ้าดำ เจ้าเป็นอะไร แล้วเจ้าดำก็พาร่างของมันกระโจนลงหน้าต่างไป ด้วยความเป็นห่วงสายจึงเปิดประตูแล้วรีบวิ่งลงจากบ้าน ลงไปตามหาเจ้าดำ พอไปถึงจุดที่เจ้าดำกระโดดลงไป สายก็ไม่เห็นเจ้าดำเลย เธอจึงพยายามมองหา แต่พอสายตาของสายมองไปเห็นค้างคาวที่เกาะอยู่บนต้นไม้ใกล้บ้าน เธอก็เริ่มที่จะห้ามตัวเองไม่อยู่ สายเดินย่องเข้าไปใกล้ๆกับค้างคาวที่ห้อยหัว แล้วเธอก็คว้าเอาค้างคาวยัดใส่ปาก เคี้ยวกินอย่างเอร็ดอร่อย สำราญใจ เลือดของค้างคาวเปรอะเต็มหน้าสาย เมื่อสายกินเสร็จ อยู่ๆ เธอก็เกิดได้สติขึ้นมา เธอยกมือขึ้นมาดู มือของเธอเต็มไปด้วยเลือดของค้างคาว นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย ทำไมเราถึงกินอะไรแปลกๆเข้าไป เราไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ แต่นี่เราลงมาจากบ้าน เรามาตามหาเจ้าดำ ตอนนี้สายยืนอยู่ในจุดที่ห่างจากตัวบ้านพอสมควร เธอพยายามมองหาแล้วเรียกเจ้าดำ เจ้าดำ เจ้าดำอยู่ที่ไหน เจ้าดำ ออกมาสิ ออกมา สายมองหาเจ้าดำ แล้วเธอก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มใกล้บริเวณกับพุ่มไม้ สายมั่นใจว่า นั่นจะต้องใช่เจ้าดำแน่ๆ สายจึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วเรียกเจ้าดำ เจ้าดำ เจ้าดำ พอเจ้าดำหันหลังกลับมามองสาย คราวนี้เจ้าดำกลับเปลี่ยนไปจากเดิม ทำให้สายตกใจ เพราะตอนนี้เจ้าดำดูน่ากลัว เจ้าดำทิ้งซากของกระต่าย สิ่งที่มันกำลังกินอยู่ แล้วย่างก้าวเข้ามาหาสาย อย่างใจเย็น แววตาของมันแดงกล่ำ คมเขี้ยวที่ถูกแยกออก เจ้าดำมองบนท้องฟ้า เพ่งไปที่พระจันทร์เต็มดวง ดวงกลมที่มีเมฆลอย แล้วมันก็โกยขาหลังอยู่หลายที เจ้าดำมันขู่สายดูน่ากลัว แต่อีกแป๊บหนึ่ง มันก็ทำท่าทางส่ายหัวไปมาเหมือนบังคับ หรือควบคุมตัวของมันเองไม่ได้ เจ้าดำมันกลับมีสองอารมณ์ในจังหวะเดียวตอนนี้ แต่แล้วเจ้าดำมันคงไม่สามารถควบคุมตัวเอง มันก็วิ่งกระโจนใส่สายด้วยท่าทางที่ดุร้าย พร้อมกับเสียงขู่